สวัสดีครับอยู่กับผม My Mesuan โมโตนะครับมาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะผมเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาแบบอยู่ชิวๆหนึ่งวันของ My Mesuan นะครับผมซึ่งโอเควันนี้เดี๋ยวผมจะขี่บิ๊กไบค์ออกไปเที่ยวเล่นแบบกลางแบบว่าเปลเล่นนอนเล่นอะไรแบบในป่าในเขาสบายๆสักวันหนึ่งนะผมวันนี้นะผมเพราะว่าวันนี้คือแบบว่างๆนะครับผมนี่คือแบบวันนี้เดี๋ยวเราแบบจะพาเพื่อนๆเอาบิ๊กไบค์ไปเที่ยวแล้วก็ไปพักผ่อนสบายๆในป่าในเขาอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่โอเคนั่นแหละเดี๋ยวเราแบบจะติด GoPro ไว้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชิวๆหนึ่งวันกับ My Mesuan นะครับผมไปไหมครับคุณสอนครับผม
ไปครับผม
มาเอาเชียไปไปตอนนี้เลยครับใกล้ๆครับผมไป
แต่อาทิตย์หน้านะครับ
เดี๋ยวเราเตรียมพร้อมไปแบบเที่ยวพักผ่อนกันชิวๆจะเรียกว่าเที่ยวก็ได้หรือว่าไม่เที่ยวก็ได้ไปพักผ่อนครับผมเดี๋ยวหาจุดเที่ยวจุดพักผ่อนสักที่หนึ่งนะครับทุกคนเดี๋ยวขอแบบเอามอเตอร์ไซค์ลงก่อนนะทุกคนผมตัวเล็กไง มา มอเตอร์ไซค์ตัวใหญ่กว่าผมเยอะอือหืออือหือโคตรหนักพอดีพอดีโอเคทุกคนวันนี้นะครับผมเดี๋ยววันนี้ที่เราจะพาเพื่อนๆไปหรือว่าผมนี่แหละครับผมที่อยากจะไปเที่ยวอยากจะพาไปพักผ่อนนิดหน่อยนะครับผมแต่แบบช่วงนี้คือแบบมันเริ่มร้อนแล้วนะไงทุกคนคือมันเริ่มจะเข้าสู่ไอ้มีนาเมษาแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเดือนมีนาแล้วนะครับทุกคนเฮ้ย เกือบจะมีนาแล้วครับผม อีกวันสองวัน เราเลยแบบเริ่มร้อนเดี๋ยวเราแบบไปหาที่เย็นๆนอนสบายๆกลางเปลชิวๆนะครับทุกคนนอนแบบเย็นๆสบายๆไป เดี๋ยวเราไปรับคุณจิรายุมา โอ้ข้างล่างนี้ก็เป็นแม่น้ำเมยนะครับทุกคน ว้าว ชิวๆสบายๆครับผม ไปพร้อมไปกันหรือยังครับผมพร้อมหรือยังครับโอเคไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอไปเติมน้ำมันกันหน่อยนะครับผม ทุกคนคือผมอยากจะบอกนะคือผมไม่รู้ว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ทุกคันนะครับผมคือ มันจะชอบแบบ ดังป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 ังหรือเปล่านะครับผมแต่อาวันคือแบบเวลาผมผ่อนคันเร่งนะครับผมผ่อนนิดหน่อยนะ คือมันจะมีเสียงแบบดังตั้ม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 ปุ้ม เหมือนแบบมันระเบิดอะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันสักหน่อยเลย ไปกันดีกว่าครับผม มาโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเติมน้ำมันกันก่อนนะครับผมก่อนที่เราจะไปเที่ยวพักผ่อนชิวๆสบายๆหนึ่งวันครับผม คุณจิรายุก็เติมน้ำมันนะครับผมโอเคโอเคเดี๋ยวผมเติมอาวันผมสักร้อยหนึ่งนะครับผมร้อยหนึ่งคือแบบยังไม่เต็มถังครับประมาณสี่ร้อยกว่านะทุกคนที่ผมเติมมาครับผม หนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยเต็มถังไม่ต้องทอน
ครับผม ครับผม
อันนี้ห้าสิบอ่ะ มาโอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราคือก่อนที่เราจะไปวันว่างๆนะครับผม <laughs> นะทุกคนวันว่างๆของเรานะครับผมเดี๋ยวเราแบบต้องไว้หาซื้ออะไรก่อนครับผมตอนนี้เรารถมาจอดไว้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราหาซื้อน้ำอะไรแบบเผื่อแบบไปกางเปลแล้วก็นอนกินชิวๆผมคุณเอาน้ำแดงไหมครับเราเอาน้ำแดงครับผมเอ่อโอเคสปอนเซอร์พอแล้วนะครับผมจิรายุคุณก็เอาน้ำแดงใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเอาขนมอะไรไปด้วยนิดหน่อยนะครับผมเออมีน้ำเปล่าไหมครับผมคุณนั่นเล่นมีน้ำเปล่าไหมครับ
ไม่มี
โอเค เอ๊ะเอ๊ะ สองขวดพอมีขนมอะไรครับผมน่าจะพอแล้วครับผมประมาณนี้แหละครับทุกคนเนาะประมาณนี้แหละครับไปเอาสาหอนเนาะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจ่ายตังค์แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาที่กางเปลกันในป่ากันนะครับผมไปเย็นๆครับผมวันนี้ร้อนๆโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยครับผมเชิญครับซื้ออะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ไปหาจุดที่เย็นๆไปพักผ่อน ชิวๆวันว่างๆของเรานะครับผมมา โอเคทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้หามุมวิวสวยๆแล้วก็ที่เย็นๆมาพักผ่อนวันว่างๆของเราหนึ่งวันนะครับผมนี่โอเคเดี๋ยวเราแบบจะเข้าไปหาป่านะครับผมป่าที่แบบมันเย็นๆสบายๆชิวๆนะครับผมนี่เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงนี้มันจะมีแม่น้ำลำธารนะเดี๋ยวเราจะหาแบบว่าเปลอะไรแถวนี้นะครับผมนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเปลไปกางกันครับผมไปมาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมนี่เรามาถึงจุดที่เราแบบพักชิวๆวันนี้นะผมนี่โอเคทุกคนตอนนี้นะผมคุณจิรายุก็ได้แบบกางเปลนอนชิวๆรับเย็นไหมครับตรงนี้
โอ้แถวนี้นี่เย็นกว่าที่บ้านนี่ครับ
โอเคทุกคนคือด้านล่างนะผมมันจะเป็นน้ำนะซึ่งเราหาที่แบบนี่ที่แบบเปลกางเต็นท์กางเปลนะผมไม่ใช่เต็นท์เปลเปลเปลแบบนี้เลยครับผมนี่เดี๋ยวเราเอาขนมอะไรมากินชิวๆครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะลองขึ้นเปลดูนะครับผมนี่ขอแบบลองขึ้นดูมันจะหักไหมนี่
ไม่ไม่ไม่
คุณจิรายุกางให้นะเปลนี้
ชิวๆสบายๆครับ
อ่ะ
มันเด้งดึงด้วยครับ
โอ้โอ้ทุกคน
นายรู้พี่ร้องให้มันเด้งๆหน่อยนี่
กลาง <laughs> สูงอยู่นะทุกคนด้านล่างเราดูด้านล่างเปลเราอะลองลองลองมาดูฝั่งนี้ครับทุกคนโอ้โคตรเจ๋งวันนี้คือแบบแดดอะไรก็ไม่ค่อยร้อนด้วยมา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 เนี่ยผมเดี๋ยวกินอะไรตอนนี้คุณจิรายุก็กินข้าวกล่องที่สั่งมานะครับผมแต่ผมไม่ได้สั่งข้าวกล่องมากินด้วยนะแต่ผมมีขนมนะครับทุกคนกินหน่อยนะครับทุกคนไม่อยากจะบอกทุกคนนะครับผมวันวันวันของเพื่อนๆนะครับผมเพื่อนๆมักจะชอบไปทำอะไรนะครับผมหรือว่าทำอะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมอันนี้วันว่างๆของผมก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทุกคนดูดูดูเสียงธรรมชาติโคตรแบบสุดยอดนะครับผม
My Mesuan ตื่นตื่นตื่น My Mesuan ตื่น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 ห้าโมงกว่าแล้วจะหกโมงแล้วไปกลับบ้านกลับบ้านโอ้วันนี้ว่างจัด
ตรงยัง
นอนตั้งแต่เที่ยง
ว่างว่าง
ไป กลับบ้านได้แล้วดูเวลาด้วยโอ้จะหกโมงแล้ว
มาโอเคทุกคนก็เมื่อกี้เราก็ได้พักผ่อนของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคทุกคนก็หนึ่งวันว่างๆของเราวันนี้ก็สุดยอดนะครับผมโอเคตอนนี้มันน่าจะเย็นแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเก็บเปลกลับบ้านนะครับผม โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขอเก็บเปลไว้เดี๋ยวเราเอากลับมาโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวถ้าเกิดแบบอยากให้เราทำ อี พี ต่อไปไปหานอนเล่นพักเล่นที่ไหนขี่รถเล่นออกทริปหรือว่าอะไรที่ไหนอย่างไรก็ไลค์แชร์คอมเมนต์กันมาไว้นะครับผมโอเคเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมไลค์ไว้ด้วยครับผมเก็บเก็บเก็บเพลงครับผม